นี่ครับสาวเอ็มกำลังไลฟ์สดอยู่ครับนี่ อันนี้กำลังห่านมิกกำลัง เฮ็ดครับนี่เสี่ยนนท์ นี่ทีมงานมิกของเรา กำลังตั้งกำลังเฮ็ดนะครับตอนนี้ เบิ่งเบิ่งขอบสนามขอบ แสดงพื้นนี้ครับนี่เบิ่งมุมกว้าง ประมาณนี้น่าจุได้ประมาณ สามพัน สี่พัน ได้อยู่ครับ ประมาณ สามพัน สี่พัน น้องยังไม่จะมุงครับเนี่ย
อะไรนะครับ
น้องยังไม่จะมุง
ประมาณหกโมงครับ
นี่เบิ่งเสียม เสียมกำลังปักคอมเมนต์เลยเสียมมัน เบิ่งมุม กว้างนะครับก็กว้างอยู่นะครับนี่ ร้านเหล้าร้านเบียร์ ตั้ง มาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลกันมาครับนี่ เดี๋ยวเบิ้งภายในเราเดี๋ยวพาเบิ้ง รอบนอกเบิ้งพี่น้องเบิ้งรอบนอกครับ นะครับแต่ว่าไปเบิ้งรอบนอก ทางเข้า มาเบิ้งบรรยากาศภายรอบนอกนะฮะ นี่ บรรยากาศภายรอบนอกเบิ้งตลาดเต็มเลยครับพี่น้องเอ้ยของอยู่ของกินนี่ ไม่ต้องห่วงครับหลากหลายเมนูหลากหลายสังสรรค์จะเอา ไปกินอย่างครับมาเรียกเบิ้งเลยเนี่ย นี่ครับทางเข้าทางเข้าตลาดครับนี่ เข้ามาข้างในประมาณ ยี่สิบเมตรก็ถึงหน้างานแล้วครับตอนนี้ ถึงเจบี เจบียัง ทางไหนเนาะ เจบีสวัสดีครับ <laughs> ไปซื้อผักเลยครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศภายใน งานรอบรอบรอบงานครับที่ทางเขาจะอยู่ประมาณนี้ ครับมาเรียนอยู่หลังตลาดครับพี่น้องเอ้ย ตลาดเสริมสุขบางบ่อนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันสันวันดีที่ได้มา ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับนี่ บางร้านจอดรถก็อยู่ประมาณฟังพุ่นครับร้านจอดรถเข้าไปอยู่ครับผม
ไปไหนครับ
เข้าไปนี่ครับเนี่ยเดี๋ยวเราครัวเข้าไปนะครับ
ไลฟ์เหมือนกัน <laughs> ช่องอะไรนะครับ
ครับผม ห่อข้าวใหญ่ Channel ครับผมฝากด้วยนะครับผมของพี่ช่องอะไร
อ๋อครับ เจโอ เจโอวันครับ
เจียววัน
กรชัย
ครับผม
ครับผมขอบคุณเดี๋ยวเจอกันครับ
นี่เข้าไปตรงนี้ครับ บรรยากาศภายรอบนอก บริเวณหน้างานนะ เดี๋ยวไปเบิ้งหาเบิ้งแนวกินก่อน นะครับหาเบิ้งแนวกิน ภายในงานวันนี้นะครับที่ ไป หาเบิ้งแนวกิน นี่ อันนี้เป็นน้ำอะไรเนาะนี่ นี่ เก้าห้าสิบแปดสิบเก้าซื้อเพิ่มเพิ่มช็อต นะครับพายเบิ้ง มีเมนูอะไรบ้าง ทอดทำสดๆร้อนๆเลยครับ มาเด้อครับพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลกลับมาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราครับ นี่มื้อนี้น่าจะอากาศฝน น่าจะบ่ตกครับ ฝนก็บ่ตก คุณ เสียเอ็มมาแล้วคุณน่าไปซื้ออย่างมานอกเสียเอ็มนะ อันนี้มุมไกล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 ครับ โอ้เบิ้ง ปิ้งไก่ส้มตำนี่ สดๆเลยครับปิ้งไก่ส้มตำ อะไร
เอาไหม
ผมว่าเอาให้ผัก
เอาไหม
หัวเปล่า สดๆไม่รู้ นี่ครับปิ้งไก่ สดๆร้อนๆคนหุยหุยคนหุยเลยครับนี่ อุ่นข้าวเหนียว อืม
กับข้าว ปะเอาไหม
ไม่เอา
สิบบาทจ้า
มาเบิ่งฝั่งนี้ครับเบิ่งแมงทุ่มแมงทอดเบิ่งแมงทอดอืมแมงแมงทอดก็มีนี่ครับโอ้โหมีแต่หน้าอร่อยหน้าอร่อยเลยนี่จิ้งหรีดไก่ต้มครับไก่ต้มบอกตัวบอกง่ายเลยดินี่อ๋อตัวใหญ่ไก่ต้มอันนี้ด้วงด้วงตัวใหญ่เลยอ๋อตัวใหญ่เลยอันนี้เขาเรียกว่าด้วงอะไรครับนี่ด้วงมะพร้าวโอ้นี่ครับด้วงมะพร้าวตัวใหญ่ๆนะครับนี่เฉียดจนาน้อยเฉียดจนาน้อยนะฮะอืมจิ้งดึงจิ้งหรีดก็มีนะครับข้าวโพดมุ้งข้าวโพดจาเรียมสวัสดีครับอ่านได้มั้งเนี่ยเอาเลยเดี๋ยว <laughs> กินข้าวยังครับไปคลิปดู
มันครับผม
อืมจานเหลี่ยมครับเบิ่งบรรยากาศโอ้เบิ่งเบิ่งไก่นกกระทาน้อยหันมีนกกระทาสามตัวร้อยนะครับนี่สามตัวร้อยตัวกำลังกินกำลังหมุนหมุนเลยนะนี่ครับเป็นอันนี้เป็นทางเข้าตลาดเข้ามาเบื้องงานนะครับนี่ตรงนี้เข้ามาทางนี้ครับอาจจะย้อนแสงหน่อยนึงเด้อครับเป็นภายในงานครับเบื้องร้านอาหารร้านค้าแต่ว่าถ้าผู้ใดมาซ่านี่หม่องจอดรถเต็มเลยครับตอนนี้หม่องจอดรถใกล้ที่เต็มแล้วตอนนี้ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องจอดรถนี่ฮะ
พอกันอีกแล้ว
พอกินแล้ว <laughs> นี่ครับพี่ยาวของเราเออเอาเบิ่งพี่ยาวของเราที่ไปใส่ก็เนี่ยไปรถเนี่ยเออนี่ครับไปมองจอดรถนะครับนี่มันเริ่มที่เต็มแล้วผู้ใดมาซ่ากันหาหมองจอดยากเด้อพี่น้องเด้อนี่ลูกปลาตามนัดถึงนะครับเป็นมองจอดรถนี่ครับใกล้สิเต็มแล้วผู้ใดมามาซ่าครับบ่ได้จอดนะครับนี่ตอนนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงที่นี้ครับเดี๋ยวผู้ใดก็ที่รายงานให้ให้เบอร์อีกที่นึงครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ